ลองดูนะคะไปอังกฤษค่ะเขามีการคิดค้นตัวยาที่เชื่อว่าจะเป็นยาอายุวัฒนะต่อต้านความแก่ชราได้นะคะซึ่งสารดังกล่าวเป็นสารที่สกัดได้จากวแดงเป็นสารสกัดนะฮะสกัดค่ะไม่ใช่ว่าหมกลับบ้านลืมกันดีกว่าไม่ใช่ค่ะเขาสกัดมาอีกทีหนึ่งเนี่ยนะคะเขาเชื่อว่าจะทําให้มนุษย์อายุยืนยาวได้ถึง150ปีในรายงานเนี่ยบอกว่าสารดังกล่าวคือสาร r e s v e ล a t r o l ค่ะ ซึ่งพบอยู่ในวายแดงแล้วก็ยังมีคุณสมบัติต่อต้านมะเร็งและโรคเบาหวานประเภท2ได้อีกด้วยสารนี้นะคะจะช่วยกระตุ้นโปรโตีนในร่างกายที่ชื่อว่า SIRT1 ตลอดจนเอนไซม์ต่างๆในร่างกายให้ทํางานดีขึ้นซึ่งโปรโตีนดังกล่าวมีคุณสมบัติต่อต้านการแก่ชราได้แล้วก็ได้มีการทดสอบสารสกัดตัวนี้กับผู้ป่วยต่างๆท,งทั้งที่เป็นมะเร็งแล้วก็เบาหวานแล้วก็โรคหัวใจพบว่าผลออกมาในทางบวกนะคะ ส่วนทางด้านเดวิดซิงแคลร์ค่ะศาสตสราจารย์ทางด้านพันธุกรรมจากฮาร์เวิร์ดนะคะบอกว่ายาตัวนี้แตกต่างจากยาอื่นๆเพราะว่าสามารถป้องกันได้หลายโรคมากๆแล้วก็มีผลที่น่าสนใจก็คือทำให้แก่ช้าลงทีสำคัญอโปรตีน SIRT1 เนี่ยนะคะปกติจะสามารถทำงานในร่างกายมนุษย์ได้เองโดยธรรมชาติอย่างเช่นเมื่อเราออกกำลังกายมากๆมันจะผลิตขึ้นมาได้นะคะแต่ว่า ก็สามารถได้รับผ่านการกระตุ้นจากสารตัวกลางที่พบในวายแดงด้วยเช่นกันค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะในขณะนี้ยังไม่มีการคิดค้นยาต้านความแก่ขึ้นมาโดยเฉพาะจากสารตัวนี้นะคะแค่ค้นพบแล้วจะต้องต่อยอดต่อไปค่ะสั่งมาสักห้าหเม็ดบอพไปกุเดกราช